สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมไปดูพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถปลูกและรับประทานได้ง่ายและใกล้จะสูญพันธุ์เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ พืชชนิดนี้ก็คืออีรอกนะครับเพื่อนๆหรือบางพื้นที่เรียกกระบุกหลายพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอีรอกนะครับก็เป็นพืชที่มีประโยชน์นะครับ เป็นพืชตามฤดูกาลที่สามารถ นะครับ ปลูกแล้วก็รับประทานได้นี่คืออีรอกหมด เดี๋ยวเราไปพบเกษตรกรผู้ปลูกอีรอก ซึ่งผมเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆและใกล้จะสูญพันธุ์แล้วไปชมเกษตรกรกันเลยนะครับ ผู้ที่จะให้ความรู้วันนี้นะครับ เราก็มาเจอเกษตรกรแล้วครับสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
สวัสดี สวัสดีครับผมชื่อแสงเงินสุบุญครับ
บ้านอยู่ที่ไหนครับพี่
ตำบลด่านมะโกอำเภอจอมบึงครับ
คือพื้นที่ตรงนี้เรียกหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านท่าใหม่ครับ
ผมได้ยินมาว่าพี่ปลูกต้นอีรอกเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาไปชมอีรอกกันเลยนะครับ
ครับ
พี่เงินครับไหนต้นอีรอกอยากจะเห็นที่ปลูกไหมครับ
เนี่ยครับใช้ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ครับครับ ได้ครับ เนี่ย
พี่เงินครับอีรอกนี่ชื่อว่าสายพันธุ์อะไรหรือเป็นอีรอก มีสายพันธุ์ไหมครับ
มันมีสายพันธุ์หลายสายพันธุ์สายน้ำผึ้งก็มีครับ ใบจะแช่กันเรียกอีอีอีลอกน้ำผึ้งครับ
อีรอกน้ำผึ้งใช่ไหมครับ
ครับครับอย่างนี้ครับ
แบบนั้นอีรอกน้ำผึ้งนะครับผมเห็น
อย่างใบอย่างใบใหญ่ก็มีครับ
ใบใหญ่ก็มีใช่ไหมครับ
ครับมีหลายหลายสายพันธุ์
แล้วที่มาที่ไปของอีรอกเนี่ยครับ เพื่อนๆที่ มีอยู่ตามพื้นที่อยากอนุรักษ์เอาไว้นะครับ การที่ พี่เงินจะปลูกอีรอกเนี่ย เดี๋ยวเล่าความเป็นมาอีรอกเนี่ยได้มายังไงฮะ
ได้มาจาก <coughs> มันแบบมัน มันขึ้นอยู่ในบ้านก็มีก็เลยอนุรักษ์ไว้ไง
ใช่อนุรักษ์เอาไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ผมเห็นพี่เงินปลูกอีรอกเยอะมากเลยทีนี้ว่าการ ที่เอามาปลูกที่บ้านเนี่ยแล้วก็วิธีการขยายพันธุ์เนี่ย ทำยังไงฮะ
มันมีเมล็ดก็มีครับถ้ามันถึงหน้ามันออกจะออกเมล็ดเยอะเลยอ่ะมันก็เมล็ดก็ใช้ได้ครับต้นก็ใช้ได้ครับต้นมันตัดเป็นต้นๆครับ
ต้นก็ใช้ได้เมล็ดก็ใช้ได้
ครับ ครับ
แล้วก็หัวก็ใช้ได้ด้วย
ได้ขุด ขุดทั้งต้นเลยนะให้ขอให้มีหัวมันติดไปปลูกก็เป็นหมดครับ
โอ้ขยายพันธุ์ด้วยหัวด้วยลำต้น แล้วก็
ได้หมด
ด้วยเมล็ด เมล็ดเนี่ยผมว่าจะได้จำนวนมากเลยนะ
ใช่ มากมาก
แล้วเรื่องของการทำอาหารเอาไปทำอะไรทานครับ
ก็เอาไปแกงไอ้ แกงใส่กะทิอะไรพวกใส่หมูใส่ไอ้หอย หอยหอยหอยแมงภู่อะไรก็ได้ครับ
นี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับ
หอยแห้ง พื้นบ้านพื้นบ้านครับ
แกงส้มแกงกะทินะครับแล้วก็อีลอกเนี่ยก็จะมีประโยชน์เรื่อง
ครับ
ลดน้ำตาลในเส้นเลือดนะครับ
ครับครับ
นี่มีประโยชน์มากๆเลยเนี่ยแล้วก็หัวก็สามารถที่จะ เอาไปลดอาการของโรคตับได้นะครับหรือแก้ไอได้ นะครับนี่ประโยชน์ของอีลอกแล้วก็ เราสามารถที่จะ เอาไปรับประทานได้หลายๆอย่างนะครับ หรือเอาไปแปรรูปใช่ไหมครับ พี่เงิน
ครับ
วิธีขยายพันธุ์เนี่ยเดี๋ยว ผมอยากให้พี่เงินพาไปชมหน่อยว่าวิธีการขยายพันธุ์ขยายยังไงไปชมกันเลยครับ
ได้ได้ครับ
จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ อีรอกสายพันธุ์น้ำผึ้งนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือสังเกตใบเขานะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะครับส่วนลำต้นของอีรอกน้ำผึ้งครับ จะมีลักษณะลายแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งที่นี่ก็มีอีรอกหลายชนิดเหมือนกันนะครับ ผมก็เก็บบรรยากาศมาฝากก่อนนะครับ นะครับลุงเงินครับอันนี้เราจะขุดแยกไปปลูกใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าอันนี้มีหลายต้นใช่ไหมครับ
มีหลายต้นครับ
อันนี้สาธิตวิธีขุดแล้วก็ ลุงเงินวิธีที่เราจะ เอาไปปลูกกันเลยนะครับ เรื่องการขยายพันธุ์อีรอกนะครับ ซึ่งโรงเงินบ้านโรงเงินเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ ดิน ขุดง่ายมากๆเลยนะครับ นี่โรงเงินก็เริ่มเริ่มขุดเลยนะครับ
เนี่ยขุดอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าการปลูกอีรอกนะครับนี่โรงเงินแกขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ โดยเอาเมล็ดมาปลูกไว้นี่ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆไหน
เนี่ยมีหัวแล้วครับ หัวใหญ่แล้วครับ
ไหนครับหัวครับ
เนี่ยครับ หัวใหญ่แล้วครับ
เอามีหัวด้วยนะครับนี่ลุงเงินก็เอาหัวให้ดูนะครับ แล้วหัวนี่เราสามารถแยกแยกเป็นชิ้นๆเล็กๆเอาไปปลูกได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ
ตัดเป็นท่อนๆไปฝังมันก็ขึ้นครับ
ขึ้นใช่ไหมโอ้โหนี่ก็เป็นขยายพันธุ์ที่แบบง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
ครับ
สำหรับการปลูกอีรอกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงเงินจะแสดงวิธีเรื่องของการขยายพันธุ์อีรอก มาให้เราได้ชมนะครับ ไปชมกันเลยครับ ระหว่างที่ถ่ายทำนะครับลุงเงินก็ นะครับขุดอีรอกมาแล้วนะครับ ลุงเงินครับ
ครับ
วิธีการขยายพันธุ์อีรอกเนี่ยนะครับ นอกจากขุดด้วยหัวแล้ว ปลูกด้วยหัวแล้วมีวิธีปลูกอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีครับ
เดี๋ยวลุงเงินวิธีทำสอน วิธีทำให้ดูหน่อยครับว่าต้องต้องทำยังไงบ้างนะครับ
วิธีทำปลูกปลูกอย่างต้นนี้ก็ปลูกได้ครับ
ลำต้นปลูกได้
ลำต้นปลูกได้ครับ
โอ้โห
ตัดเป็นท่อนประมาณสิบเซน
ไหนตัดประมาณสิบเซนเดี๋ยว
ประมาณสิบเซนนี้ครับ
ใช้ลำต้นขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็มาทิ่มใส่ถุงเนี้ย มีใส่ดินด้วยถุง ต้องไปตั้งไว้ในร่ม
นี่ครับ
อย่าไปถูกแดดตั้งไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำทุกวันรดบ่อยๆหน่อย
หมายถึงเราตัดเป็นท่อนมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับเนี่ยปลูกนี้ครับ
อืมแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะเกิดหัวเอง
แล้วเวลาเกิดหัวแล้วเป็นยังไงครับ
แล้วก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยจะแตกเบี้ยขึ้นมาอย่างนี้ครับ
เบี้ยของอีรอกที่เราเพาะ จากลำต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่ครับ
ใช้เวลานานไหมลุงเงิน
มันก็นานเหมือนกันนะ นานไปพอต้นไอ้เนี่ยพอมันพอมันแห้งมันยุบไปแล้วเดี๋ยวจะเกิดหัวอยู่ข้างล่างเอง
โอ้ขอบคุณลุงเงินด้วยนะครับ ที่แบ่งปันความรู้สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ด้วยลำต้นได้เดี๋ยวมีลำต้นที่เราตัดแล้วมีไหมครับ
มีครับ
ไหนต้องตัดยังไงครับลุงเงินครับ
ต้องตัดอย่างนี้ครับ ตัดประมาณสิบเซน เนี่ยตัดอย่างนี้ครับ ตัดเป็นท่อนนี้ครับ
อ๋อแต่เป็นท่อน
ครับเวลาทิ่มก็ต้องดูด้วยทางทางในทางยอดทางโคนต้องเอาทางโคนทิ่มลงครับ
หลุมในในในถุงเดียวก็ปลูกสามารถปลูกได้หลายต้นไหมครับ
ได้ครับสองต้นก็ได้สองต้นคู่ก็ได้ครับเดี๋ยวจะเกิดหัวเอง
อ๋อ สามารถปลูกปลูกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการ มาฝากเพื่อนๆนะครับเรื่องของการปลูกอีรอกนะครับ นี่ลุงเงินก็จะแบ่งต้นที่ หนาแน่นเกินนะครับเอาไปปลูกให้เพื่อนๆดูนะครับ การขยายพันธุ์อีรอกด้วยหัวนะครับเพื่อนๆนี่หัวแบบนี้เอาไปปลูกได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับปลูกอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวลุงเงินสาธิตวิธีการปลูกนะครับ ลุงเงินกำลังจะขุดหลุมเพื่อปลูกอีรอกลุงเงินครับ
ครับ
การปลูกอีรอกนี่ขุดหลุมลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
มันก็ต้องเอาเอาเอาหัวหัวยาวเท่าไหร่แล้วก็ขุดให้หัวมันลงให้สุดนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวลองปลูกให้เพื่อนๆได้ชมเลยครับ ก็หมายความว่าหัวยาวขนาดไหนเราก็ต้องปลูกให้ประมาณขนาดนั้น
ให้มิดหัวครับเนี่ยเอาลงไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดิน
ควรควรจะปลูกไว้ในร่มไหม
มันต้องอยู่ในร่มครับ
อ๋อพืชชนิดนี้อีรอกชอบอยู่ตาม
มัน มันมันมันชอบอยู่ในร่มครับ
เพื่อนๆที่มีสวนป่าโคกหนองนาโมเดลอยู่แล้วก็สามารถที่จะเอาอีรอกไปปลูกไว้รับประทานได้นะครับ นี่ลุงเงินก็สาธิตวิธีการปลูกอีรอกนะครับเพื่อนๆง่ายมากเลยนะครับ
ปลูกอย่างนี้ครับ ปลูกง่ายๆเลยครับ
อืมวันนี้
เอามือกดให้แน่นหน่อยแล้วก็เอาน้ำรดทีเดียวก็เป็นเลย
เป็นเลยใช่ไหมครับพอมีหัวอยู่แล้ว
ครับเป็นเลยเอาน้ำหยอดโคนทีเดียวให้ให้ดินมันจับรากครับ
โอ้โหนี่ก็เป็นเทคนิค
นี่หัวใหญ่มากเลยเนี่ย
เทคนิคและความรู้เลยนะครับเรื่องของการปลูกอีรอกครับเพื่อนๆ
นี่ยังไม่ขุดไม่พอต้องเอาลงอีก
อ๋อตื้นไปใช่ไหมครับเพราะหัวใหญ่ไหมครับ
เติ้นไปหน่อยเพราะหัวมันใหญ่มันยาว เนี่ยเขาจะออกรากตามหัวให้เต็ม
อ๋อครับครับก็นี่เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปลูกได้โดยขยายพันธุ์ต่างๆนะครับ
เนี่ยลงแค่นี้พอครับ แล้วก็กบเลย
โดยใช้เมล็ดนะครับโดยใช้ลำต้นนะครับ โดยใช้หัว
หัวด้วย
นะครับนี่นี่ลุงเงินแยกจากต้นที่
เนี่ย
ขึ้นจากเมล็ดแล้วหนาแน่นนะครับ วันนี้ลุงเงินก็จะสาธิตปลูกให้ดูเลยนะครับเรื่องของการ ปลูกอีรอกขยายพันธุ์ด้วยนะครับ
นี่หัวขาดอย่างนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกลัวตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เนี่ยหัวมันมีเป็นสภาพเงี้ยพอ พองั้นไปหัวมันจะฝ่อเอง
อ๋อหัวหัวฝ่อเอง
แล้วมันจะเกิดหัวใหม่
หัวใหม่เกิดขึ้น
หัวใหม่เกิดขึ้นมันก็จะแทงถีบหัวหัวหัวเก่านี่ออก
อ๋อก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเลยต้นใหม่ขึ้นมาเลย
เซลล์ใหม่ขึ้นมาสร้างหัวใหม่ขึ้นมาอีก
โอเคคุณเงินปลูกเลยครับ วันนี้ก็เป็นความรู้เทคนิคนะครับเรื่องของการปลูกอีรอกเพื่อนๆครับ การปลูกอีรอกไม่ใช่เรื่อง
ปลูกง่ายๆครับ
ง่ายๆครับไม่ใช่เรื่องยากเลยครับนี่ลุงเงินก็ปลูกไว้เยอะเลยครับ
เนี่ยกบตรงนี้เป็นแล้วเนี่ย
มีหลายสายพันธุ์มากๆครับ
มีหลายสายพันธุ์เนี่ยเยอะ
เดี๋ยวลุงเงินจะพาไปดูที่ เมล็ดเขาขึ้นที่ลุงเงินปลูกด้วยเมล็ดไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวลุงเงินจะพาไปดูที่เมล็ดขึ้นเดี๋ยวพาไปชมนะชี้ให้ดูหน่อยไหม
ได้ครับ
ที่ลุงเงินเอาเมล็ดมาฝังไว้นะครับ ไหนครับเมล็ดที่ขึ้นไว้
นี่ครับเมล็ดขึ้นที่ใช่หมดเลยครับเนี่ยนี่ใช่หมดเลย นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่ใช่นี่ก็ใช่
เป็นเมล็ดบุกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยเขาขึ้นมาเอง เดี๋ยวเขาจะสร้างหัวขึ้นมาอะไรขึ้นมาแล้วมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันจะมา เนี่ยมันจะทยอยเป็นรุ่นนี้ถ้ามันโตขึ้นหน่อยจะเป็นนี้เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยแบบนี้ครับ
อ๋อนี่
เนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย
พอพอลำต้นใหญ่เราก็เอาไปทานใช่ไหมครับ
ครับครับจะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะเรางัดเนี่ยไปเลย มันจะ
หมายหมายถึงว่าเราเอาเมล็ด เอาเมล็ดที่เราปลูกเพาะแล้วเพาะแล้วเนี่ยหรือปลูกแล้วเนี่ยไปปลูกได้เลย
ได้เลยเนี่ยงัดไปเลยงัดไปแล้วก็มันจะมีหัวกลมๆเล็กๆแล้วก็เอาไปฝังไว้เลยเดี๋ยวฝังให้ทั่วเลยเดี๋ยวก็เป็นเป็น
ในเพื่อนๆอยากจะเห็นหัวเดี๋ยวเอาสดๆเลยครับงัดเลย
งัดเลยนะ
เอาสักต้นสองต้นนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นว่าเออ
มันจะเกิดหัวแล้วแหละเนี่ย
ปลูกด้วยเมล็ดแล้วมันเป็นยังไงครับนี่นี่นี่ให้ลงวนปลูกให้ดูเลยครับ
นี่งัดให้ดู
เนี่ยเราเราอยากดูเมล็ดด้านในนะครับลุงเงินครับ ว่าด้านในครับเป็นยังไงครับปลูกด้วยเมล็ดครับ เห็นไหมครับ
เนี่ยอาจจะเริ่มมีหัวอยู่ข้างในนะครับก่อหัวเล็กๆเนี่ย
เนี่ย สักครู่นะครับเพื่อนๆนี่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 
มันจะมีทุกทุกอันเลยในหัวในหัวครับ
นี่หัวเล็กๆนี่ได้
ครับ
เอามาหากล้องหน่อยเงินอยู่เฉยๆนิดครับ มองไม่เห็นนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาจะมีเมล็ดตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ มีหัวอยู่ที่ขาวๆเห็นไหมครับที่ในอุ้ง
นี่จะเป็นหัวนะครับ
นี่มีหัวแล้วนะ
เนี่ยเกิดหัว
อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแล้วเป็นเลย
เป็นเลยครับแบบนี้ครับ
อ่อน โอ้โหได้เยอะเลยนะครับการ
เยอะถ้ามันขึ้นเราเยอะเลยเต็มเลย
การขยายพันธุ์ด้วยด้วย เมล็ดนะครับ
เมล็ด
นี่ขอบคุณลุงเงินด้วยนะครับที่แบ่งปันสาระความรู้นะครับนี่ก็เป็นเกษตรกรที่ ทำมาหลายอาชีพแล้ววันนี้นะครับ อยากจะมาทำ บุกเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานนะครับหรืออีลอกนะครับ
ครับครับ
หลายๆสายพันธุ์นะครับ วันนี้ขอบคุณลุงเงินมากๆเลยนะครับ
สามต้น
หมายถึงหัวเดียวมีสามต้น
เออเนี่ยหัวเดียวสามต้น
อันนี้ก็เหมาะที่สำหรับที่จะเอาไปแยกเลยได้เลยนะครับ วันนี้เก็บสาระความรู้เรื่องของการปลูกอีลอกหรือ บุกนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อเอาไว้เป็นอาหารนะครับ ให้เรานะครับสร้างความมั่นคงในด้านอาหารให้กับ เรานะครับ ท้ายคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลุงเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ นำสาระความรู้ดีๆเรื่องของการปลูกอีลอกนะครับ ขอบคุณลุงเงินมากๆครับเดี๋ยว
ครับครับ
เพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวสวนได้ใช่ไหมครับมาชมวิธีการปลูกอีลอก
มาดูมาดูได้เลยครับ
พร้อมให้ความรู้
ครับ
ครับลาท่านเพื่อนๆผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับอีลอกคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปดูพัฒนาการอีลอก ว่าจะมีพัฒนาการเป็นอย่างไรคลิปนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ